อ่ะ เดี๋ยวก็เข้าสู่พิธีกรรมได้ น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ นมัสการหมู่สงฆ์ทุกรูป อาเจริญธรรม ทั้งศิษย์เก่าครูเก่าๆแล้วก็ <laughs> มีเขาเรียกว่ามีหลายรุ่นเลยวันนี้ แล้วก็มีสมณะ ที่มา <laughs> สมณะเก่าด้วยมามาร่วมด้วย ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน นะวันนี้ก็อยากจะให้ นะที่ ท่านนานๆมาเนาะ นะคือต้อง ไม่รู้คิดค่าใช้จ่ายเปล่าค่า <laughs> ค่าน้ำค่าไฟอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้จ่ายแล้วกัน <laughs> ให้จ่ายนะจ่ายเป็นคำเทศเอ่อคำการแสดงธรรม จ่ายด้วยคำพูดคำแสดงธรรม นิมนต์รูปแรกเลยเนาะ จะถามว่าให้ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ <laughs> สิบนาที
ความเคารพอย่างสูง ขอกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ อ้าวเจริญธรรม พี่ปานาอาแล้วก็ ลูกๆหลานๆทุกๆคน เป็นทั้งลูกทั้งหลานเลยเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้พบกันนานเนาะ ก็เมื่อเช้ายังไปถามพี่ปานาอาในครัวเลยว่า เออลูกหลานกลับมารู้สึกยังไง เขาบอกโอ้ดีใจมากเลยนะที่ลูกหลานกลับมา ก็เอ๊ะถามหน่อยนึงใคร เคยโดนไม้เรียวจากอาตมาบ้างเนี่ย หลวงลุงดีกว่า ใครโดนไม้เรียวจากหลวงลุงบ้าง มีไหม ทำไมต้องอายแล้ว ฮะ ไม่มีเลยเหรอ <laughs> เออ เจอไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวจากอาแขกบ้างหรือเปล่าเนี่ยอาแขกอาเจี๊ยบเนี่ย โอ้เดี๋ยวเจ้าแจ็คโดนเลยเหรอ <laughs> ไม่ไม่ มันเป็นความทรงจำเปล่าแจ็ค จำแล้วไม่ลืมเนาะเออเราเป็นคนดีได้ฮะ เหรอ เหรอ เออ จริงมันเป็นความทรงจำที่ เออ ถ้าย้อนกลับไปถ้าเราไม่โดนไม้เรียววันนั้นแล้วเราจะมีวันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะไม่แน่ใจจริงๆอาตมานี่ยังจำได้โอ้โหวันนั้น อันนี้แล้วอาโก้อาจิตอาอ๋อยอาแขกอาเจี๊ยบเนี่ยแหละ ให้ตีเด็กจนแขนอาตมายกไม่ขึ้นนะ เป็นสิบคนมันจะไหวเหรอ นะ แต่เด็กผู้ชายอาตมาไม่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะ ดื้อก็ดื้อตามภาษาแต่เด็กผู้หญิงนี่โอ้โหเลี้ยงยากอย่าบอกใครนะ นะ มันไวมากเลยนะ มีอยู่คนหนึ่งโอ้โหไปช่วยขายน้ำมันเนาะ แป๊บเดียวหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โหทำอาตมาจำไม่ลืมเลย วันนั้นอาตมานี่ทุกข์ทรมานมากเลย ใครมารับไปก็ไม่รู้ นะไม่รู้จริงๆ แล้วลูกสาวเขาทั้งคนเขาอุตส่าห์ฝากฝังไว้แล้วเราทำไงอ่ะ เราก็ไม่มีลูก <laughs> เออมันเป็นความทุกข์ทรมานมากเลย กลับมาอยากจะหวดให้ นะ แหมบอกไม่อยากเอ่ยชื่อนะเนี่ยเอ่ยชื่อเดี๋ยวหน้าแตก นะ ให้รู้รู้กันเอาเอง นะ ก็ ก็ดูแลมานะ แต่ก่อนก็ มันเป็นความรักความผูกพันจริงๆอาตมานะ เมื่อวานยังพูดหรือไงเนี่ย ว่า อาตมานี่เสียน้ำตาไปกับพวกเด็กๆเนี่ย มากเลย นะ มากเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกไม่ใช่หลานก็เหมือนหลานจริงๆ นะ ต้องรับต้องส่งนะไปบนดอยอย่างเงี้ย นะอาตมาไม่กลัวเรื่องความทุกข์ยาก จากการที่ ไปรับไปส่งอะไรเนี่ย แต่มารู้สึก มันเศร้าใจ มันเศร้าใจจากในอดีตที่ไปเห็นสภาพความเป็นอยู่เนี่ย มันรู้สึกเราสงสารนะ สงสารลูกหลาน นะ นะน้ำตาร่วงอยู่เรื่อยเลยเราก็นะ ก็ แต่มาถึงวันนี้ เคยไปเยี่ยมนะแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจที่ ถ้าลูกหลานนี่ได้สู้ชีวิตกันมานะสู้ชีวิตกันมาแล้วก็เติบโต นะ สร้างหลักปักฐานได้ได้ได้พอสมควรเชียวละนะ ก็รู้สึกยินดี นะ อ่าแต่ก่อนนี้ก็แม้กว่าจะซื้อนม ไอ้กล่องละห้าบาทนะและตาซอยนี่มันยากจังเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องขี้ผงนะ ขนกันมาเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยนะมาใส่บาตร ก็รู้สึกว่าเออดีเราก็ดีใจด้วยนะกับความ เจริญก้าวหน้าของเขาอะไรความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะ แต่มันก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ ที่ มันอยู่ในความทรงจำที่เราลืมไม่ได้ นะ เออเคยกินเคยนอนอยู่ร่วมกันมานะ <coughs> ยุงกัดนะ หลุดออกมานอกมุ้งเราตื่นมาดึกๆก็ต้องจับยัดเข้าไปในมุ้ง อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห ยิ่งกับพ่อยิ่งกับแม่เขาอีกมั้งดูแล้ว นะ แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่ เราได้ดูแลมานะดูแลมา จากเล็กๆเราก็อบรมบ่มนิสัย ให้ความรู้ นะเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟัง นะ มันก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เนิ่นนานมาหลายสิบปีเนาะ ยี่สิบกว่าปีมั้งเนี่ย นะ ยี่สิบกว่าปีเปล่าก็ ฮะสี่ศูนย์อ่ะ แต่สามสิบปีเนาะ โอ้สามสิบปีเนาะนานอาตมาเรียกว่ายี่สิบปี <laughs> นะแต่มาถึงวันนี้ต้องยอมรับว่า ไอ้ลูกหลานที่เราเคยสั่งสอนมาอบรมบ่มนิสัยให้ความรู้ทุกอย่างนะ เอ๊ะเขา เขาก้าวหน้ากว่าเราเยอะเลย นะ ต้องยอมรับว่าก้าวหน้ากว่าเราเยอะ มีประสบการณ์เยอะ นะเขาไปเรียนรู้มานะเดี๋ยวนี้เราเป็น คนรุ่นเก่าที่ต้องรับฟัง ความคิดของคนรุ่นใหม่แล้ว นะ เขาก็มีประสบการณ์เยอะมีแนวคิดเยอะ นะซึ่งต่างกับเราในอดีตนะเพราะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้แต่ก่อนมันผลัดกันไง แต่ก่อนเขาเด็กๆก็ไม่มีประสบการณ์เราก็ต้องอบรมบ่มนิสัยเล่าให้เขาฟัง แต่มาถึงวันนี้เออ อ่าเราเป็นผู้ใหญ่เนาะ สงสัยต้องให้เขาอบรมบ่มนิสัยเราเหมือนกันเนาะ เพราะเรายังมีนิสัยเก่าๆอยู่เรียกว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานยังไม่ ประสบการณ์อะไรสู้เราไม่ได้แต่ไม่ใช่ เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเออ เขาไปต่อสู้ชีวิตมาเติบโตกันมาทุกวันนี้ นะมีครอบมีครัว นะ กระแทบทางนั้นเลยมั้งเนี่ย นะ ไหนใครยังไม่มียกมือให้ดูหน่อย โอ้ยกมือเกาหัวเนาะ เออ <laughs> แจ็คแจ็คมันเกาหัว ฮะ ก็เออยังมีมุมินะรอดมาได้ เออ แต่ว่าผู้ใหญ่ในยุคนั้นมาถึงวันนี้ก็เป็นอะไรลุงป้าน้าอาอะไร ตายายแล้ว ต้องกลับมาฟังเด็กๆนะกลับมาฟังแนวคิด นะกลับมาฟังประสบการณ์ชีวิต ของเขา ซึ่งเราก็ ยินดีที่รับฟัง นะแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่า สิ่งเหล่านั้นที่เขาไปเผชิญมาเนี่ยเขามีไปหาประสบการณ์ชีวิตมาไม่ดี เราปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นความใหม่เป็นความแปลกที่เราบางครั้งเราไม่เคยได้ยินแนวคิดของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มันเป็นการศึกษา เรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่มีวันจบสิ้น อาตมาขอยืนยันเลยนะ ว่าการศึกษาไม่มีวันจบชีวิตนี้ นะ ก็ได้เข้าใจชีวิตอะไรมากขึ้นแล้วก็เข้าใจเด็กๆนะที่เคยอยู่กับเรามามากขึ้นนะ ชีวิต เอ้ยแต่ก่อนบอกเขานะ เอ้ยอย่าไปมีครอบครัวเลยอยู่เป็นโสดแล้วดี เอ๊ะแล้วมันอยู่ได้จริงเปล่า ผู้ใหญ่ยังอยู่ไม่ได้เลยเนาะ มันเหงาเปล่าผู้ใหญ่อะ ฮะ ไม่มีใครยอมรับเลยว่าเหงาเปล่า แต่มาคนละเหงา อาตมาไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจตัวเองเลยว่าถ้าอาตมาอยู่ไม่ได้นะสึกออกไปเป็นฆราวาสเนี่ยอาตมาจะจะรักษาสภาพ ความเป็นโสด ได้หรือเปล่าอาตมาไม่แน่ใจ นะ แต่ว่า ในความรู้สึกอาตมามีความรู้สึกจริง รู้สึกยังไงอาตมาไม่ได้ตายใช่ไหมชวาเออยังมีอารมณ์ไม่ใจ อาตมารู้สึกเหงา ทุกวันนี้อาตมายังเป็นเลยบางครั้งบางอารมณ์อาตมารู้สึกเหงาเหงา นะมันเป็นจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ เพราะเราไปรู้ความรู้สึกของเรานั้น ในความรู้สึกนี้เป็นความสุดยอดตรง นะเราจะบรรลุธรรมได้ก็นี่ความรู้สึกนี่แหละ นะเราจะเข้าไปรู้ความสุขความทุกข์ นะความชั่วความดีเนี่ยก็เรียนรู้แบบนี้ศึกษาไป นะ ก็ดีใจนะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกเห็นพลังของ คนรุ่นใหม่ นะที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต นี่อาตมายังไม่มองพวกเธอเป็นผู้ใหญ่นะ ยังไม่มอง ใช่ไหม แต่อาตมามองว่าในอนาคตจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะ แวะเธอพวกเธออายุห้าหกสิบก่อนนะนั่นแหละคือผู้ใหญ่ ตอนนี้ยังเธอยังหาประสบการณ์ชีวิตนะ ยังต้องไปตามกระแสโลก นะ อันนี้หลวงลุงก็เข้าใจ ใช่ไหมเข้าใจพวกเธอได้ดี เพราะหลวงลุงก็ผ่านชีวิตพวกนี้มาจะไม่เข้าใจได้ยังไง ใช่ไหมแต่พวกเธอโชคดีตรงที่ว่า อายุยังไม่เท่าไหร่แล้วพวกเธอก็ได้ ได้มีประสบการณ์ชีวิตในการที่มาอยู่ใน ในแวดวงของศาสนา ศาสนาแล้วไม่อยู่ในแวดวงของชาวโศกนะ แล้วมาพบ สัตบุรุษที่หลวงปู่ใช่ไหม เธอ ต้องภาคภูมิใจแล้วว่า ชาตินี้เธอเกิดมาร่วมสมัยกับพระโพธิสัตว์ มันง่ายไหม ไม่ง่ายเลย ไม่รู้ตายแล้วเกิดชาติหน้าจะเจอท่านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้น พวกเราต้อง อาตมา มั่นใจว่าพวกเธอมีภูมิ มีภูมิภูมิอะไร ภูมิก็คือธาตุรู้ ธาตุรู้ รู้กรรมดีกรรมชั่ว นะ รู้อะไรรู้ความสุขความทุกข์เปล่า รู้ไหม รู้กวางตอนนี้มีความสุขความทุกข์อะนะกวาง ได้สองอย่างเนาะเออเก่งอะ เนาะ อาตมาก็แม่ เข้าใจเนาะก็เข้าใจพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเรายังมีกำลังอยู่ก็ไม่เป็นไร นะก็ต่อสู้ชีวิต เรียนรู้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นเอาไว้นะแม้แต่จะเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้เก็บเกี่ยวไว้ แม้แต่สิ่งที่มันไม่ดี นะเราก็เรียนรู้แล้วเราก็ ละใช่ไหม อ่าเพราะมันสิ่งนี้ไม่ดีเราจะเก็บไว้ทำไมใช่ไหม เนี่ยสิ่งเหล่านี้อาตมาว่า มันทำให้เราเนี่ยเติบค่อยๆเกิดเติบโตแล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้น อาตมาก็มั่นใจว่าพวกเธอจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตได้ดีที่สุดนะไม่ใช่พยากรณ์แต่ก็มองความเป็นไป นะพวกเธอไม่ได้ไปคิดอะไรที่นอกกรอบจนเตลิดเปิดเปิงไร้พรมแดนไม่ใช่ อาตมา มั่นใจว่าพวกเธอก็อยู่ในกรอบนะกรอบของการ ที่ได้ถูกอบรมบ่มนิสัยมานะอยู่ในกรอบของศีลธรรมอันดี นะเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ย นะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต นะพี่ลุงป้าน้าอาก็ ยังรอพวกเราอยู่นะ รอว่าสักวันหนึ่ง ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ว่าพวกเธอจะมา แต่ก็ยังมั่นใจตั้งใจภูมิใจแล้วก็ตั้งใจที่จะรอ ใช่ไหมอาเจี๊ยบ ที่จะไปไหน <laughs> นี่นี่ฟังอ่า อาแขกเนาะอาแขกจะ บอกอาตมาบอกผมจะกลับมาอยู่นี่แหละโอ้โห สุดยอด นะ ไม่สาธุเลยอ่ะ โอ้โห เอ๊ะมันต้องไวๆสิ <laughs> เด็กชาวต้องไวเนาะ ฟังเพลินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก็ลืมเพลินแล้วก็ลืม นะ อาตมาก็ยังจำไม่ค่อยได้นะแต่ละคนเนี่ยบางทีว่าหน้าตาเปลี่ยนไป นะเปลี่ยนไปเยอะเลยแต่ก็ยังมีเค้าโครง นะ แหมยังไง ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้คนทองผาภูมิเนี่ยนะ อาตมาไปหาต้องหลายครั้งไปกับพี่ตะเบือ ไม่รู้หายหัวไปไหน <laughs> อาตมาไม่ค่อยไว้ใจเลยทองผาภูมินี่ <laughs> เอ๊ะไม่รู้มีเมียกี่คนแล้วยัง ฮะ มีกี่คนแล้ว ไม่ตอบอ่ะ อ๋อ <laughs> อ้าวขอให้มีคนเดียวในดวงใจนะอย่าไปมีหลายคน หลายคนนี่มันจะผิดศีลเนาะไม่ดี อ่า ก็ไปหาเอกต้องหลายเที่ยวไม่เจอ บ้านพุทธเตยยังจำได้ใช่ไหมอ่า แต่อาตมาเนี่ยแหมพูดบ้างหลงลุงบ้างอาตมามันจะงงเหมือนกันเนาะแต่ความเป็นหลงลุงนี่อบอุ่นไหม อบอุ่นกว่าเนาะถ้าอาตมารู้สึกจะห่างๆกันนิดหนึ่ง แต่ความเป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันเนี่ยมันหายากนะในสังคมทุกวันนี้ นะแต่ก่อนนี้เราเพลงอะไรนะ พ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปอีกทางอะ ชวาจำได้ไหม ฮะ ไม่ชื่อเพลงเพลงอะไร ประจำสาลีเลยอะนะ เอ้าเพลงผ้าห่มใจเธอจำไม่ได้นะ เออลุงลุงยังจำได้อะ เออ เออไอเพลงเนี้ยฟังแล้วน้ำตาร่วงทุกทีเลยนึกคิดนึกถึงพวกเรานะ ชาวดอยนะเดี๋ยวนี้เป็นชาวดอยที่พัฒนาแล้วนะ เออเป็นชาวดอยที่พัฒนาแล้วไม่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นจะไปร้องเพลงขอให้เหมือนเดิมเนี่ยคงไม่ได้แล้วเนาะมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามยุคสมัยนะ อ้าวหลวงลุงก็ได้มาพบกันวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะดีใจ เมื่อวานไม่ได้มาฟังพวกเราเปิดใจนะ อยากจะรู้มันก็พาไปดูไอ้รายการหนึ่งที่ชอบใจ นะก็ไม่เป็นไร มีกิจกรรมอะไรก็อยากให้พวกเรานี้ติดตามนะ เอ่อเอาหมู่กลุ่มนี้เป็นหลักนะ ติดตามข่าวสารหมู่กลุ่มของเราอย่าอย่าห่างเกินไป แล้วสักวันหนึ่ง ลุงลุงก็มั่นใจนะ ว่าพวกเธอต้องกลับมาสักวันหนึ่ง นะ สักวันหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติหน้านะ เอาไว้ให้มันเกิดก่อนนะตะกวางเนาะเออไม่เป็นไรปลดเกษียณจากธกสก็มาได้ เออนะยังคอยอยู่ นะ ก็ขอให้พวกเราจดจำความรู้สึกดีๆที่ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ นะ จำอดีตให้ได้ อดีตนี่แหละจะพาเรา ไม่ลืมไม่ลืมนะเป็นคนความจำดี นะคนความจำดีแล้วก็เป็นคนที่ <coughs> ไม่ลืม ไม่ลืมสิ่งที่ดีๆนะเพราะฉะนั้น ลุงลุงก็อยากให้ทุกคนก็ไปทำหน้าที่เถอะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตนะจะมาบ้านไหลไม่สำคัญ เมื่อถึงวันนั้นที่พวกเธอนึกได้ นึกได้แล้วก็ ยังจำบรรพบุรุษ ของชาวสาลีได้ อาตมาว่าวันนั้นแหละ นะวันนั้นแหละสิ่งที่วันที่รอคอยนะอ้าวก็ขอให้พวกเรา ลูกหลานทุกคนนี่ไปทำมาหากิน นะแล้วก็อย่างมีสติมีสัมปชัญญะสัมปชัญญะนะไม่หลงไประเริงในโลกโลกี จนถอนตัวไม่ขึ้นนะ ให้รู้ว่าสิ่งที่เธอไปเรียนรู้นั้นคือโลกโลกี ที่พร้อมที่จะหลอกลวงเธอให้ตกต่ำอยู่ได้ตลอดเวลาอ้าวเจริญธรรม
ถืออ่า นิมนต์รูปต่อไป มีอะไรจะ สนทนาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะ แนะนำให้กับศิษย์เก่าที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
กราบการพ่อท่านพันเตอุโสเชิญถามญาติโยมนะเอ๊ะศิษย์เก่าไม่ใช่ญาติโยม <laughs> จริงๆวัยขนาดนี้มันสมบูรณ์แล้วมั้งชีวิตในการเรียนรู้ทั้งโลกอ่ะ <coughs> อาตมาเคยคิดนะว่าเอ๊ะมันควรจะสักขนาดไหนที่จะรู้ เอ่อของโลกเขาที่มันจะพอสมควรอาตมาสามสี่สิบนี่น่าจะได้มาสมบูรณ์แล้วนะเรื่องจะเรียนรู้ทางโลกโลกอ่ะฮะ อาตมาเข้าใจว่าโลกมันมีสมหวังกับผิดหวังสองเรื่องเองอ่ะ ฮะ และในวัยขนาดนี้กำลังแข็งแรงขนาดนี้ <coughs> มันมันน่าจะเข้าเจอมาแล้วทุกคนในการสมหวังกับผิดหวัง อาตมาเข้าใจอย่างนั้นนะ อาตมาของเรือมาอายุห้าสี่ถึงออกมานะโยมไม่ใช่มา <laughs> แต่ตอนนี้มันขาดมายี่สิบสองปีแล้วมาอยู่วัดเนี่ย <coughs> ใส่เครื่องแบบมาสิบหกพรรษาแล้วมันก็รู้อะไรบ้างที่จะพอได้อาศัย <coughs> อาตมาเคยจนแล้วเคยรวยนะโยม ไม่รู้รู้จักอาตมาป่ะ ฮะ อาตมาเคยมีได้ล้านหนึ่งตอนตอนชาติชายเป็นนายกอะ ตอนชาติชายเป็นนายกนะ อาตมาไม่รู้หรอกตอนนั้นออกมาวัดแล้วถึงรู้ ไอ้ที่รู้จำได้ไปวางประจำตึกเขาที่สีลมมันหมดตัวแล้ว <coughs> สิ้นเดือนสามสิบวันไปโอนได้เลยรู้ว่าอ๋อเดือนนั้นเหลือล้านหนึ่ง เยอะไหมเยอะไหม สมัยชาติชายเป็นนายกอ่ะ เฮ้ยโลกไม่มีอะไรหรอก มีแต่สมหวังกับผิดหวัง แล้วอาตมาก็แน่ใจว่าจะมาถึงสามสิบเนี่ย <coughs> ทุกคนได้เรียนรู้แล้วทั้งนั้นสมหวังกับผิดหวังอ่ะ แต่อาตมาก็เข้าใจนะว่าโลกเขามีหน้าที่ดูดคนไปกับโลกอ่ะ คนที่จะมาเอาธรรมะแบบที่พ่อสอนนี่มีไม่เยอะหรอก แต่นักเรียนโชคดีคุณโชคดีที่ได้มาเรียนนี่ตั้งสี่ สี่ปีหกปีคุณโชคดีแล้ว <coughs> ทีนี้รอบของแต่ละคนที่จะมาอยู่ตรงนี้จริงจังเนี่ยมันต้องมีอีกรอบหนึ่งนะโยมคุณจะชัดโลกเท่าไหร่แล้วคุณจะทิ้งได้เมื่อไหร่ คุณต้องตั้งประกันให้กับตัวคุณเองอะตรงนี้ศาสนาพุทธเนี่ยอิสระเสรีไงมันเริ่มต้นที่ศรัทธาใช่ไหมเริ่มต้นที่คุณมีปัญญาแล้วก็เริ่มต้นที่คุณต้องรู้เองแล้วก็เข้าใจเองแล้วก็ตัดสินใจเองในเส้นทางนี้เพราะศาสนาพุทธเริ่มต้นที่ศรัทธาใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้ใครบังคับมาไปชวนมาไม่มีนะโยม อาตมาครองเรือนอยู่พ่อไม่เคยชวนมาวัดมาบวชนะไม่เคยนะโยม อาตมาก็พ่อพูดให้ปัญญาพ่อพูดให้ปัญญาพ่อพูดให้ปัญญาแล้วคุณก็ทำเองที่ตัวคุณแล้วคุณตัดสินที่ตัวคุณเองถ้าศาสนาพุทธนี่มัน <coughs> มันมีแต่คำสอนคำสั่งคำเดียวกันนะโยม มันมันคำเดียวกันเลยเนี่ยอย่างศีลห้าอย่างเงี้ยอ่ะคุณจะถือก็ได้ไม่ถือก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ถือศีลห้ามันผิดนะคุณเดือดร้อนเองนะ ทีนี้คุณมีปัญญารู้คุณต้องรู้ตรงนี้ให้ชัดอ่ะ คุณตู้ให้รัดรู้ให้ชัดพื้นฐานตรงนี้แล้วคุณก็ชัดเจนในชีวิตของคุณที่คุณอยู่ประจำแล้วก็เรียนรู้ความจริงไปเออก็นึกถึงนะใบกำลังขนาดนี้กำลังแข็งแรงจะพูดอะไรกับนักเรียนเนี่ยกับคุณดี <coughs> การมีครอบครัวนี่มันแสนสุขหรือแสนทุกข์โยมว่า ฮะ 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 <laughs> ชี้ ชี้ชี้คนที่มีหรือชี้คนที่ไม่มีหรือชี้คนที่เป็นโสด <laughs> อาตมาเคยคิดอย่างนี้ เอออันนี้เอาพูดถึงมีครอบครัวอาตมาเคยมีครอบครัว อาตมาเคยคิดได้เมื่อตอนเจอชาวโศกแล้ว อ๋อมีครอบครัวคนนี้แม่บ้านเราดีเว้ย อาตมาคิดเองนะยังไม่ได้พูดกับใครได้พูดกับเธอวันนี้เพราะเธออยู่ในวัยกำลังสมบูรณ์กำลังน่าพูดหรอก <coughs> เฮ้ยแม่บ้านเราดีเว้ยเอ้ยเป็นคนนิสัยซื่อตรงดีเออขยันขันแข็งทำงานทำการปัญญาดีนิสัยดีช่วยเราสร้างฐานะได้ดี เขาซื่อสัตย์กับเรานะ ไอ้ที่ทำให้ซื่อสัตย์เขาคืออะไรโยมรู้ไหมเสือกไปหาอีกคนหนึ่งไง อาตมาคิดได้อ๋อไปหาอีกคนหนึ่งเนี่ย <coughs> เฮ้ย ไอ้คนเก่าเคยไว้ใจเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว ไอ้คนใหม่ก็กลัวไม่มาหาอีกก็เลยดึงเขาไว้ ไอ้คนเก่าเคยคนดีก็ทักไม่ดีไม่ไว้ใจแล้วสุดท้ายกูอยู่กับโจรทั้งสองคนแหละ แล้วใครทำ คุณทำเอง ถ้าคุณยิ่งฐานะดีคุณยิ่งโชคร้ายนะ มันจะมารอเป็นแถวเลย อ้าวอาตมาเคยจนและเคยรวยอ่ะ สุดท้ายไปทางคุณก็ต้องตั้งหลักดีๆนะโลกเขามีหน้าที่ดูด <coughs> หน้าที่ดูดศาสนาพุทธมีหน้าที่ให้ปัญญาแล้วศาสนาพุทธจริงๆเนี่ยพ่อพาทำให้ดูแล้วก็สอนเราด้วยแล้วก็พาทำด้วยแล้วเอาตัวมาทำด้วยแล้วก็พาญาติโยมพาสมณะมาทำเป็นปึกแผ่นและโยมก็อยู่เป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นที่เป็นหลักเป็นฐานสถานที่มั่นคงแข็งแรงอาตมาได้สายตัวนี้ <coughs> ได้เกาะได้ยึดได้เหนี่ยวจนมาใส่เครื่องแบบผ้าสี่เหลี่ยมผืนนี้ได้ อาตมารวมสุดยอดโยม สุดยอดของชีวิต ของเกิดมาเป็นคนน่ะใช่ไหมแล้วพอศาสนาพุทธใจมาเรียนรู้สุขเรียนรู้ทุกข์ทีนี้เรามารู้ทุกข์เราก็จะหนีจะออกสุดท้ายปลายทางคุณจะสมบูรณ์ในชีวิตถ้าคุณศาสนาไปใช้ คุณเอาศีลห้าไปใช้คุณจะสมบูรณ์ในชีวิตคุณไม่รวยมากก็รวยน้อยไม่มีมากก็มีน้อยแหละเพราะมันรวดรับให้คุณขยันทำงานแล้วไม่ให้รั่วไหลไปไหนสุดท้ายคุณจะเหลือในชีวิตที่ชาวโศกบอกว่าจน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 นะโยมเอาศีลห้าไปใช้นะโยมจะไม่จนแน่นอน และโยมจะมีส่วนเหลือด้วย และโยมจะมั่นคงด้วยเพราะโยมมีปัญญารู้เท่าทันสิ่งต่างของโลกที่เขามาพูดไง ตอนทัดเขาออกมาไม่มีอะไรหรอกโยมเขาจะขายของนะเออนี่สวยนะนี่ดีนะนี่ทันสมัยนะนี่โก้นี่หรูนะนี่มาใหม่นะนี่มีน้อยชิ้นนะเพื่อจะล้วงกระเป๋าคุณไม่มีอะไรมากกว่านี้ อาตมาว่าโยมรู้ที่พูดมาเนี่ยที่โยมมีปัญญาเข้าใจมากๆเนี่ยเพราะสี่สามสี่สิบมารู้แล้วโลกไม่มีอะไรหรอก สุดท้ายมีสมหวังก็ผิดหวังโยมแล้วก็เรียนรู้ให้เร็วแล้วก็พยายามนะโยมโลกุตระเนี่ยมันจะชัดเจนที่ว่าโลกหลอกไม่ได้ เพราะศาสนาพุทธสอนให้มีปัญญารู้ความจริงตามความเป็นจริง แล้วเราก็รู้ทุกเรื่องลืมตาทุกเรื่องเพราะพ่อเราไม่ได้พาหลับตาไงพาลืมตาดูแล้วก็พาทำแล้วอยู่กับสังคมมันจะเรียนรู้ทุกเรื่องแล้วสุดท้ายปลายทางเขาพูดอะไรคุณจะชัดหมดเลยอ๋อไอ้พูดแบบนี้จะขายของเหรออ๋อพูดแบบนี้มานี่จะให้เราซื้อของเหรอมันมีอยู่สองมุมแค่นี้เองไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายปลายทางคุณจะรู้เท่าทันโลกโลกีถ้าคุณแต่คุณรู้แล้วอาตมาก็ไม่อยากมาเผาหายสวนเยอะนะแต่พยายามโยมตัด curve ให้เร็วขึ้นแล้วก็มาอยู่กับชาวโศกให้มากขึ้นคุณอาตมาเห็นโยมมาอาตมาดีใจนะเออพูดนี้ดีกว่าแล้วพอแล้ว ไม่ต้องอยู่ก็ได้มาเยี่ยมบ่อยๆอ่ะอนุโมทนาโยมนะสาธุนะ
ครับอ่าช่วยช่วยนำไมค์ อ่าสมณะพอจริง อันนี้ก็ได้มานะภารกิจจริงๆท่านแก่นแก่นล่าท่านตั้งใจจะมาร่วม แต่ได้ทราบว่าพอดีช่วง เปิดเอ่อเปิด เปิดเทอมแล้วก็จะต้องเข้าค่ายด้วย แม้แต่ท่านทองแท้ก็บอกว่าเสียดายมากเลย ท่านเสียดายว่ามัน มันมันพอดีกันเลยนะตรงกันพอดี เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านพอจริง ทำหน้าที่ ช่วย ทำหน้าที่แทนเลยครับนิมนต์
ขอโอกาสพันเตระบุโสครับ เจริญธรรมทุกๆคน